สวัสดีเพื่อน Socialcam ครับ <coughs> สวัสดียามเช้า ตอนนี้เวลา หกโมงเกือบเจ็ดโมง มาส่งลงที่ อาเขตเชียงราย ดูหมอก หนาวมาก มองไม่เห็นหนทางเลย แต่เราก็ไม่ลืมที่เราจะอัพ Socialcam ให้เพื่อนๆดู เช้านี้แนะนำว่าถ้าใคร ปีใหม่นี้ไม่รู้จะไปเข้าดาวที่ไหน เชิญได้ที่แม่สาย มาสัมผัสความหนาวเย็น แล้วคุณว่าจะรู้ ความหนาวมันเป็นยังไง รู้จักสองข้างทางแล้ว หมอกเยอะมากครับ สนใจ มาเที่ยวแม่สายได้ เชียงรายแม่สาย ตอนนี้อยู่ที่อำเภอแม่สาย เข้าดาวนี้ถ้าใครไม่ได้ไปที่ไหนก็มาที่แม่สายได้เลยนะ ไปละครับ สวัสดีครับ ปิดจึงได้นะ